Audio Jungle.
ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการแถลงข่าวมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าบริการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีโดยนายประดิษฐ์หลวงจอกพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมความพร้อมในการเป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีโดยมีการพัฒนาคณะทำงานประกอบไปด้วยผู้นำชุมชนผู้ประกอบการธุรกิจและผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความเข้มแข็งทั้งในด้านความร่วมมือและความสามัคคีซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการที่เป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนภารกิจภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืนในพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด อำเภอ สามสิบเอ็ด หมู่บ้านโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพและรายได้แก่ชุมชนการสร้างตลาดใหม่และการเชื่อมโยงสินค้า OTOP เข้ากับการท่องเที่ยวชุมชนการจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถีจังหวัดเพชรบูรณ์มีการจัดสร้างคูหาแสดงการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการมากกว่า หนึ่งร้อย รายซึ่งจะมีการจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์แบ่งออกเป็นส่วนนิทรรศการให้ความรู้แยกตามหมวดหมู่อาทิสินค้าอาหารท่องเที่ยวบริการและยังมีการจัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานร้านจำหน่ายสินค้ากิจกรรมภายในงานตลอดเวลาการจัดงานทั้งสิ้นจำนวน ห้า วันตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับพิธีเปิดงานมหกรรมโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีการจัดขึ้นในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้รับเกียรติจากนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานในพิธีนอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้คือการมาร่วมพิธีเปิดงานของมิ้นท์ชลิดาวิจิตรวงศ์ทองซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยเวลานี้มาร่วมสนุกภายในงานด้วยโดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาตรฐานสะอาดและปลอดภัยเพื่อเป็นการเชื่อมโยงสินค้า OTOP และแหล่งท่องเที่ยวเข้าไว้ด้วยกันโดยตั้งเป้าหมายเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการช่วยเหลือผู้ผลิตสินค้า OTOP ในการพัฒนาสินค้าตามภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่ซึ่งจะเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมการตลาดแก่ผู้ผลิตนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำการกระจายรายได้สู่เศรษฐกิจฐานรากพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อคนมีความสุขในบ้านของตนเองตลอดจนเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป